同学们你好สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนสัปดาห์ในภาษาจีนนะครับ 星期星期สัปดาห์ 星期สัปดาห์ 星期天星期天วันอาทิตย์ 星期一วันจันทร์ 星期一วันจันทร์ 星期二星期二วันอังคาร 星期三星期三วันพุธ 星期四星期四วันพฤหัสบดี 星期五星期五วันศุกร์ 星期六星期六วันเสาร์นะครับนักเรียนลองฝึกฝนดูนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียน
星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。啦啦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 ！你看，你看，一个星期有七天。